สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแลนติสนะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปแต่งหน้ากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาแต่งในลุคที่เป็นโทนชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ คือจริงๆเราต้องบอกว่าเป็นลุคที่ develop มาจากคลิปแต่งหน้าหวานๆใสๆสไตล์เกาหลีที่ติทำไว้เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแต่งที่สไตล์ค่อนไปทางเกาหลีเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะมีความผสมสไตล์ตัวเองเข้าไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็คิดว่าเราไม่ได้แต่งเกาหลีจ๋าขนาดนั้นเนาะก็จะได้ออกมาเป็นโทนชมพูหวานๆประมาณนี้เลยนะคะ 2 ปีที่ผ่านมาติ๊กก็ได้ค้นพบวิธีการกรีดอายไลเนอร์แบบใหม่นะคะ ที่คิดว่าสามารถนำมาแชร์กับเพื่อนๆที่ตาชั้นเดียวเหมือนกันทุกคนได้นะคะ เรียกได้ว่าคลิปนี้ก็มีเทคนิคใหม่ๆมาแชร์กับเพื่อนๆในการแต่งตาสำหรับคนตาชั้นเดียวด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่หน้าสดเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนการแต่งพวก base makeup พื้นผิวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ทุกคนจะได้เข้าตอนแต่งตาอย่างละเอียดเลยนะคะ งาน base makeup งานพื้นผิวทั้งหมดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือแอบแต่งตามาข้างหนึ่งแล้วนะคะสำหรับ palette ที่เราจะมาใช้ในการแต่งตาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Etude ตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ Etude Mini Jewelry สี Rosy Pendant นะคะ เป็นสีเบอร์ 2 นะคะ จริงๆ อันนี้ก็เป็น palette ของ Etude ที่ไม่ได้ใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าติดาเพิ่งได้ซื้อมา เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแต่งตาด้วยเจ้าน้องคนนี้นะคะ ให้ทุกคนดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับสีแรกที่เราจะใช้ในการแต่งตาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องสีชมพูตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้สีนี้นะคะ ในการลงให้ทั่วเปลือกตาเลย นี่คือมันเป็นสีชมพูที่น่ารักมากทุกคน ปลายปลายหางตาเนี่ยติ๊กก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะ เป็นแปรงแบนๆที่แบบแอบฟูนิดนึงนะคะ แบบนี้นะ จุ่มสีมาเล็กน้อยนะคะ แล้วเราลงช่วงขึ้นมาตรงเบ้านิดนึงนะคะ แล้วก็ลงให้เลยหางตาเรามานิดนึงเพื่อให้ตาเรามันดูยาวขึ้นนะคะ เกลี่ยมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ blend ขึ้นนิดนึง นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะจะใช้สีน้ำตาลเบจที่มีความอมชมพูนิดนึงนะคะ เราจะใช้กับแปรงที่เป็นพุ่มฟูๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แตะสีนี้แค่เบาๆก็พอ เราจะ blend สีแรกออกนะคะ ช่วงเบ้านะกับหางตา ก็คือ blend ให้เขาฟุ้งขึ้นนะคะ โดยมีสีน้ำตาลอมชมพูเมื่อกี้เป็นสี transition color นะคะ เราจะ blend โดยดึงออกมาตรงหางตาเรานิดนึงนะ เพื่อหลอกให้ตาเราดูยาวขึ้นนะคะ ทุกคนรู้สึกโอเคไหมกับการ <laughs> ซูมเข้าตาขนาดนี้อ่ะ คือติ๊กอยากให้ทุกคนเห็นชัดๆเนี่ย เพราะว่าเลนส์อันเก่ามันเข้าใกล้เลนส์มากไม่ได้นะคะ กล้องมันไม่โฟกัสนะคะ แล้วก็ใช้แปรงตัวนี้นะคะกับสีชมพูสีแรกที่เราลงไปนะคะ เราจะลงตรงช่วงขอบตาล่างนะคะ ช่วงหางตามาจนถึงประมาณกลางตานะคะ ต่อไปนะคะติ๊กจะใช้สีน้ำตาลเข้มที่สุดใน palette ตรงนี้นะคะ กับแปรงเล็กๆที่มีความแบนแบบนี้นะคะ ทุกคน เราจะลงช่วงหางตาตรงนี้นะคะ พยายามลงให้ชิดโคนขนตานะคะ ทุกคน เกลี่ยขึ้นข้างบนนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตาเรามันดูมีมิติแล้วก็ทำให้ตาเราดูยาวขึ้นนะคะ สีสุดท้ายที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็น glitter สีขาวตรงนี้นะคะ เป็น glitter แบบเม็ดเล็กๆนะคะ เราจะใช้นิ้วในการลงเลยนะคะ ลงตรงกลางตา สวย ลงตรงกลางตานะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วนี่แหละเกลี่ยออกด้านข้างนะคะ คือถ้าเป็นสายเกาหลีอ่ะเขาจะเกลี่ยให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ แต่ติดาก็คือมีความแต่งสไตล์ตัวเองนิดนึงอ่ะ ก็เลยจะมีความเกลี่ยออกแค่นิดเดียวนะคะ ให้ตรงกลางตาเรามันเด่นที่สุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้แปรงแบนๆฟูๆอันเดิมที่ลงขอบตาล่างอันแรกนะคะ แตะ glitter แล้วก็ ลงตรงขอบตาล่างนะคะ ช่วงหัวตาไปจนถึงกลางตาค่ะ วิธีการลงให้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเกรงตาแบบนี้ เหมือนเวลาเราแบบ เฮ้ยรู้นะอะไรเงี้ย <laughs> มันจะทำให้เราลงง่ายขึ้นนะคะ อะไรประมาณนี้ สุดท้ายนะคะจะใช้แปรงที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ กับ glitter สีเดิมเลย แล้วก็ลงตรงหัวตาตรงนี้ค่ะทุกคน พอหลังจากลงหัวตาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใช้แปรงในการ blend เข้ามาตรงเปลือกตานิดนึงให้มัน smooth ขึ้นนะคะ ไม่ให้มันแยกกันเป็นก้อนๆ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ขอเสริมอีกนิดนึงเป็นเทคนิคที่ติ๊เพิ่งเห็นเขามาฮิตกันช่วงหลังๆนี้นะคะ ก็คือการใช้อายแชโดว์ที่สีเข้มที่สุดนะคะ กับสีน้ำตาลเบจตัวนี้นะคะ ผสมกันเล็กน้อย ขอออกนิดนึงนะคะ ลงตรงขอบตาล่าง คือติ๊ดเป็นคนที่ตาค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็หางตาปิดเข้าไปเยอะนะ เราก็จะลงให้มันต่ำกว่าขอบตาจริงเราเพื่อให้ตาเรามันแลดูโตขึ้นนะคะ นี่ติ๊ดก็จะลงประมาณนี้ ทุกคนเห็นไหม คือปกติก่อนหน้านี้ติ๊ดจะลงตามขอบตาเราเลยใช่ไหม แต่รอบนี้เราลงให้มันต่ำกว่าขอบตาจริงเรามานิดนึงนะคะ แล้วก็ลืมบอกนะคะว่าเราจะใช้กับแปรงที่เป็นหัวตัดเล็กๆแบบนี้นะคะต่อไปมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ ทุกคนอายไลเนอร์ที่ติ๊ดใช้เนี่ยก็จะเป็นของ Lily by Red ตัวนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นเนื้อ gel liner แบบนี้นะคะ คือช่วงหลังติ๊ดรู้สึกว่าติ๊ดกรีดอายไลเนอร์ได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราค้นพบวิธีในการกรีดใหม่เรื่อยๆ แล้วเราก็ทดลองกรีดในแบบต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับวิธีที่ติ๊ดจะมาแชร์กับทุกคนในคลิปนี้นะคะ ก็คือทุกคนจะเห็นว่าติ๊ดเป็นคนที่เปลือกตาล่างอะชี้ขึ้น แต่ว่าเป็นคนเปลือกตาบนตกนะคะ เพราะฉะนั้นอะเราจะกรีดอายไลเนอร์ให้มันไม่ตกจนเกินไป แล้วก็ไม่ชี้ขึ้นจนเกินไปนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะขัดกับรูปตาเรานะคะ ติ๊ดก็จะกรีดให้มันค่อนข้างแบบอยู่กึ่งกลางระหว่างความชี้ขึ้นกับความหักลงอะทุกคน วิธีการกรีดอายไลเนอร์ของติ๊ดนะคะ ก็จะดึงหางตาออกมางี้เล็กน้อยนะคะ ตั้งกระจกให้ต่ำกว่าตาเรานะคะ แล้วก็เงยหน้ามองกระจกนะคะ มันจะทำให้เห็นง่ายขึ้นนะคลิปก่อนหน้านี้ติ๊ดกรีดจากหางตาตัวเองตรงนี้เลยใช่ไหม แต่คลิปนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เราจะเริ่มกรีดให้สูงกว่าหางตาจริงเรานิดนึงนะคะ ก็คือประมาณตรงนี้นะ ค่อยๆกรีดออกมานะคะ ทุกคน เวลากรีดเสร็จแล้วนะคะ พยายามแบบปล่อยตาลงมาเช็คกับกระจกด้วยนะว่าองศาความชี้ขึ้นความชี้ลงอะไรเงี้ยมันเป็นไปตามที่เราต้องการไหมนะคะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆกรีดทีละนิด นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ติดกรีดให้มันองศามันลงมาตามเปลือกตาเรานะ แต่ว่าเราจะเติมความหนาให้มันเฉียงขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตาเรามันดูไม่ตกจนเกินไปนะ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องทำให้ได้ในการกรีดอายไลเนอร์ด้วยเนื้อเจลนะคะ คือพยายามกรีดให้คมนะคะ เวลากรีดให้คมก็คือเราต้องตวัดปลายออกให้ไวนะ มันจะคมขึ้น แต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้องอาศัยการฝึกบ่อยๆนะคะ ทุกคน ถ้าเราทำบ่อยขึ้นนะ มันก็จะคล่องขึ้นนะโอเค อันนี้ก็เป็นเส้นอายไลเนอร์ที่ติดค่อนข้างพอใจแล้วนะคะ ดูมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับข้างนี้ที่เรากรีดไว้ตอนแรกแล้วนะ เราจะเติมช่วงตั้งแต่กลางตานะคะ ไปจนถึงหางตา ค่อยๆเติมจากกลางตานะคะ กรีดเติมไปจนถึงหางตานะคะ ให้มัน หนาขึ้นนิดนึง แต่ว่าไม่หนาจนเกินไปนะคะ กรีดให้มันพอมองเห็นช่วงหางตาบ้าง แต่ว่าช่วงกลางตาอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ เราเน้นหางตาให้ตาเราดูยาวไว้ก่อนเนาะ หลังจากกรีดอายไลเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กก็จะใช้อายแชโดว์ตัวสีน้ำตาลเข้มที่สุดนะคะ กับแปรงหัวตัดแบนๆแบบนี้นะคะ อันเล็กๆนะ ลงตรงช่วงขอบอายไลเนอร์นะคะ เพื่อ blend ให้เส้นอายไลเนอร์มันดูฟุ้งขึ้นนะคะ ไม่ให้มันดูแข็ง ไม่ให้ดูดุเกินไปนะ มันก็จะทำให้ได้ลุคที่ดูหวานละมุนขึ้น แต่ว่าติ๊ดจะ blend แค่ตรงเส้นอายไลเนอร์ระหว่างกลางตามาจนถึงเกือบจะหางตานะคะ เราจะไม่ลงตรงหางตาสุด เพราะว่าเราอยากให้หางตาเรามันดูคมอยู่นะ นี่ก็จะลงถึงแค่ ประมาณตรงนี้นะคะ ใช้แปรงขยี้ตรงขอบ liner เบาๆนะคะ ให้มันเบลอนะ แต่อย่าขยี้แรงนะทุกคนเข้าตาเจ็บเด้อ อายไลเนอร์มันก็จะดูฟุ้งขึ้น แต่เราเว้นตรงหางตาไว้นะคะ เพราะเราอยากให้หางตาเราคม อันนี้ถ้ารู้สึกว่าเราเบลอจนมันฟุ้งเกินไปอ่ะก็ให้เติม liner นิดนึงนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะคะสำหรับการแต่งสายเกาหลีนะคะ แน่นอนว่าเราต้องมี dolly eye นะคะ วิธีการสร้าง dolly eye นะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนใช้สีน้ำตาลอ่อนที่อยู่ใน palette ตัวนี้นะคะ กับแปรงหัวตัดที่มีความแบนแบบนี้นะคะ จิ้มแล้วก็ลงตรงเส้นใต้ตาจริงเรานะคะ ให้มันสร้างเป็นเงา dolly eye ปลอมของเราขึ้นมานะคะ แต่ว่าเนื่องจากทุกคนจะเห็นว่าติ๊ดมีเส้นใต้ตาตรงนี้ที่ค่อนข้างชัดอยู่แล้วนะคะ มันเลยดูไกลๆเหมือนจะเป็น dolly eye เหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วคืออันนี้เป็นกรรมพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นติ๊ดก็จะไม่เติมตรงนี้นะคะ แต่อันนี้เผื่อไว้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะไม่ได้มีเส้นใต้ตาตรงนี้นะคะ ถ้าเรามีเส้น dolly eye มันก็จะหลอกให้ตาเรามันดูโตขึ้นนะคะ ทุกคนอายไลเนอร์ก็กรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดัดขนตาปัด มาสคาร่าพูดถูกแล้ว <laughs> นึกว่าตัวเองพูดผิดที่ดัดขนตาก็ใช้อันเดิม คนดีคนเดิมนะคะ Gino McCray มาสคาร่าที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็นของ Lily by Red นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะทุกคน ข้อเสียอย่างหนึ่งของตัวนี้นะคะ ก็คือเขาหนามากทุกคน วิธีการที่ติ๊ดจะใช้นะคะ ก็คือเราจะเอามาสคาร่าซับกับทิชชู่ สักหนึ่งทีก่อนนะคะ แล้วก็ซับตรงปลายของหัวปัดนะคะ อีกทีหนึ่งเพื่อให้มาสคาร่ามันไม่หนาจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปัดมาสคาร่าตามปกติเลย แต่ว่าตัวนี้เขาก็จะมีความแห้งช้านิดนึงนะคะ พอปัดเสร็จแล้วอ่ะอาจจะต้องใช้เวลารอให้เขาแห้งนิดนึง เท่านี้งานตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนต่อไปก็มาปัดแก้มกันสำหรับที่ปัดแก้มที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Q Press ค่ะ อันนี้คือ Non-Stop Beauty Ombre Blush นะคะ สีเบอร์ 04 Coral Shine นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่มีความชมพูอมส้มนิดนึงนะคะ แล้วก็เขาจะมี shimmer เป็นประกายสีทองนะคะ อยู่ในนี้ด้วย เราก็จะใช้แปรงแตะตรงช่วงกลางมาจนถึงช่วงล่างๆของเขานะคะ ขอออกนิดนึง ติจะปัดตรงช่วงโหนกแก้มนะคะ ค่อยๆ แตะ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 ลงตรงแก้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ติจะใช้สีที่มันอยู่ตรงปลายปลายแปรงนะคะ ในการ blend blush ที่มันยังติดอยู่ปลายแปรงนะคะ มาตรงหน้าแก้มนิดนึง เบาๆพอนะคะ ลงตรงช่วงปลายจมูกนิดนึง ต่อไปนะคะเราก็จะใช้ blush ตัวเดิมนะคะ กับแปรงไฮไลท์นะคะ แตะในช่วงด้านบนนะคะของ palette เคาะออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงตรงช่วงโหนกแก้มนะคะ เสร็จแล้วนะคะในส่วนของจมูกกับหน้าผากเนี่ยติ๊ดก็จะใช้ไฮไลท์นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นของ Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder นะคะ สี E319B นะคะ สี Blossom Glow อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ประกายขาวอมชมพูนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นลิปสติกนะคะ ตัวนี้ที่จะใช้เป็นของ Estee Lauder นะคะ เขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะทุกคน blend ขอบปากออกนิดนึงนะคะ วันนี้เราเพิ่งได้ของเล่นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปรง blend lip ของ 4U2 นะคะ เพิ่งออกมาใหม่เลยนะ ก็เลยซื้อมาลองเล่นดู blend lip นะคะ ให้เกินขอบปากจริงเราออกมานิดนึง ให้มันเกินมาแบบฟุ้งๆนะคะ ไม่เป็นเส้นที่ชัดจนเกินไป มันจะได้ทำให้ปากเราดูละมุนขึ้นนะคะ ทุกคนต่อไปลิปที่ติ๊กจะใช้นะคะ ก็เป็นลิปที่เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ Innisfree Vivid Oil Tint นะคะ เบอร์ 6 นะคะ สีเขาจะเป็นชมพูนูดอ่อนๆนะคะ นี่คือสีน่ารักมากทุกคน อันนี้ก็จะลงที่ปากด้านในนะคะ เสร็จแล้วยังไม่พอนะคะ ยังไม่สะใจ ติ๊กก็จะใช้ 4U2 Love Me Harder นะคะ สีเดิมสีเดียวกับที่ใช้คลิปที่แล้วเลยนะคะ ก็คือเบอร์ 23 นะคะ ตัวนี้เราจะแตะแค่ตรงกลางนิดเดียวนะคะ ใช้แปรงตัวเดิมนะคะ ช่วย blend ออกนิดนึงนะ พอทาปากเสร็จแล้วนะคะ ขอแอบเติมไฮไลท์ตัวเดิมนะคะ ใช้นิ้วในการลงเลยก็คือเราจะลงตรงกระจับปากเรานิดนึงนะ กระจับปากเราก็จะเด่นขึ้นมานิดนึงนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับการแต่งหน้าโทนชมพูแบบหวานๆนะคะอันนี้ก็คือหวานเจี๊ยบมากทุกคน อันนี้ก็เป็นเหมือนลุคที่ติดได้ develop มาจากลุคที่เราถ่ายไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือติดได้รู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าได้ดีขึ้นนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมนะคะ แล้วคือติดได้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ตัวเองลงไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วใช่ไหมแล้วพอนั่งดูก็รู้สึกว่าแบบ คือติ๊ดเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นคนพูดยานขนาดนั้นนะคือตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยสนิทกับกล้องเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือสนิทกับกล้องแล้วนะคะติ๊ดก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ตาชั้นเดียวเหมือนกันทุกคนนะคะ ก็ลองเอาไปแต่งกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ติ๊ดแต่งหน้าลุคไหนโทนสีไหนสำหรับสาวตาชั้นเดียวอีกนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ติ๊ดก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ